คือเราต้องเริ่มจากการ เดินสลับวิ่งก่อนครับค่อยๆค่อยๆพัฒนาไป อาจจะเดินสัก 3 นาที แล้วก็วิ่งสัก 3 นาทีก่อน แล้วก็สลับไปสลับมาอย่างเงี้ยครับสัก 10 20 นาทีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความ จำนวนระยะเวลาที่เป็นวิ่งให้เพิ่มมากขึ้น ค่อยๆเพิ่มนะครับ ไม่ใช่เพิ่มแบบรวดเดียว มันจะทำให้เจ็บได้ ถ้าได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ ค่อยลองต่อเนื่องดูสัก 10 นาที หรือ 20 นาทีต่อเนื่องดูว่าเช็คสภาพร่างกายว่าร่างกายมัน ตอบสนองยังไงอ่ะ มันเหนื่อยไหม มันหอบหนักเกินไปไหมอะไรครับร่างกายเราเป็นตัวตอบอยู่แล้ว ถ้าเกิดมันหนักเกินไปก็เบาลงอย่างเงี้ยครับผมก็เริ่มจากศูนย์ก็เริ่มจากไม่ได้เป็นนักกีฬาก็ค่อยเริ่มซ้อมทีนิดทีหน่อยทีนิดหน่อยมันก็ได้เอง แต่ผมเน้นที่ความสม่ำเสมอไม่ได้แบบฝึกหนัก หนัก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 เนี่ยไม่ใช่ครับคือเน้นความสม่ำเสมอต่อเนื่องทุกวันทุกวันสะสมไปเรื่อยๆเหมือนกินข้าว ปกติแล้วเนี่ยเรา ถ้าเราหนักเนี่ย มื้อวันนี้เราหนักพรุ่งนี้เราต้องเบาแล้ว เพราะว่าร่างกายมันจะพัฒนาก็ต่อเมื่อเราพัก ไม่ใช่ร่างกายพัฒนาตอนเราซ้อม ครับตอนเราซ้อมเนี่ยมันทำให้ เราแข็งแรงขึ้น ใช่แข็งแรงขึ้น แต่กล้ามเนื้อมันฉีกขาดอะไรเงี้ยครับพวกเอ็นพวกกระดูกมันฉีกมันเกิดการเสียหาย แต่พอตอนเราพักเนี่ย ร่างกายมันฟื้นขึ้นมามันก็จะแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม ครับมันไม่ใช่ว่าเราซ้อมหนัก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 ร่างกายมันจะแข็งแรงไม่ใช่ แล้วก็พักให้เพียงพอแล้วมันก็จะถึงจะขึ้น ครับ